สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับรถตู้ระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอยกันมานาน กับ All New Toyota Alphard Generation ใหม่ 40 Series ต้องบอกเลยว่ากว่าจะได้ลองขับจริงๆ ก็ใช้เวลานานพอสมควรถึงแม้รถจะเปิดตัวมานานกว่า 1 ปีแล้ว แต่ประเทศไทยช่วงแรกมีจำนวนค่อนข้างจำกัด เพราะ Toyota Motor Thailand ส่งมอบช้าทำให้หลายคนต้องรอคิวกันยาวแต่ตอนนี้รถมีพร้อมส่งแล้วจึงเป็นช่วงที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะเรื่องราคาและออปชั่นที่เรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆ Alphard 40 Series คันนี้มีการปรับเปลี่ยนแทบทั้งคัน ทุกอย่างถูกพัฒนาให้ดีขึ้นและใช้งานได้จริงมากกว่าเดิม โดยเฉพาะ feeling การขับขี่ถ้าเป็นรุ่นก่อนจะให้ความรู้สึกเหมือนรถตู้หรือรถที่มีคนขับ แต่รุ่นนี้เมื่อเราขับเองจะรู้สึกใกล้เคียงรถเก๋งมากขึ้น ขับง่ายคล่องตัวและเหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัวมากขึ้นอย่างชัดเจน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกด้านหน้าของ All New Toyota Alphard ดูหรูหราสุภาพและพรีเมียมมากขึ้นตามสไตล์ Alphard แท้ๆ ซึ่งจะแตกต่างจาก Vellfire ที่เน้นความสปอร์ตและทันสมัยโลโก้ Toyota ขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้าพร้อมซ่อนกล้องและระบบความปลอดภัยไว้ภายใน ไฟหน้าเป็น Full LED ให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อปพรีเมียมลักชัวรี่กันชนล่างออกแบบเรียบหรูตามคาแรคเตอร์ Alphard ฝากระโปรงหน้าค่อนข้างสั้นทำให้มองด้านหน้าได้ง่ายรุ่นเริ่มต้นได้ล้อขอบ 17 นิ้ว ส่วนรุ่นพรีเมียมลักชัวรี่ได้ล้อขอบ 19 นิ้ว สีดำเงา diamond cut พร้อมดิสเบรกแบบ ventilated ทั้ง 4 ล้อยางที่ให้มาเป็น Michelin Primacy SUV Plus เน้นความนุ่มและเงียบช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น double wishbone ตัวถังมีขนาดใหญ่ขึ้นทุกมิติ โดยเฉพาะความยาวที่เพิ่มเป็น 5 เมตรเต็มแต่จากการใช้งานจริงยังขับง่ายไม่รู้สึกเทอะทะกระจกแถว 2 และด้านหลังเป็น Privacy Glass จากโรงงานเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้ผู้โดยสารด้านท้ายดูทันสมัยขึ้นมาก ไฟเลี้ยวเป็นแบบ Sequential ทั้งหน้าและหลังมีกล้องหลังที่สามารถใช้งานเป็นดิจิตอล rear view mirror ได้ฝาท้ายเปิดแบบธรรมดาเบาะแถว 3 สามารถพับเก็บได้ใต้พื้นมีพื้นที่เก็บของและยางอะไหล่แบบชั่วคราวคันที่รีวิวเป็นรุ่นพรีเมียมลักชัวรี่ Executive Lounge Hybrid E4 นำเข้าโดย Toyota Motor Thailand อย่างเป็นทางการทำให้สามารถเข้าศูนย์บริการ Toyota ได้ทั่วประเทศเครื่องยนต์เป็นเบนซิน 2.5 ลิตร Dynamic Force ทำงานร่วมกับระบบไฮบริดและเกียร์ CVT เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ E4 โดยล้อหลังขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังรวมทั้งระบบประมาณ 250 แรงม้า อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ 10-14 กิโลเมตร ลิตรถือว่าดีมากสำหรับรถตู้ขนาดนี้ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูหราขึ้นชัดเจน วัสดุคุณภาพสูงกลิ่นอายแบบ Lexus ลายไม้แท้เบาะหนังนัปป้าสีส้มในรุ่นพรีเมียมลักชัวรี่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากเบาะแถว 2 ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบนวดเป่าร้อนเย็นจอกลางขนาด 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเครื่องเสียง JBL 15 ลำโพงระบบฟอกอากาศ Nano X มีทั้งหน้าและหลังหน้าปัดดิจิทัล 12.3 นิ้วพร้อม Head Up Display โดยรวมแล้ว All New Toyota Alphard 40 Series เป็นรถตู้ที่ขับง่ายนั่งสบายและหรูหรามากจนพูดได้เลยว่าช่องว่างระหว่าง Alphard กับ Lexus LM ในเจเนอเรชันนี้แคบลงอย่างเห็นได้ชัด เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและผู้ที่ต้องการรถตู้ระดับพรีเมียมอย่างแท้จริง